รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ลุกขึ้นมาในวันใหม่ อยู่ในโลกใบเดิมกับคนมากมาย มีสุขมีทุกข์อยู่ไม่นานก็หาย ผ่านไปแล้วก็ผ่านมา ทะเลาะกัน หัวเราะกัน ร้องไห้กัน มันคงเป็นธรรมดาของการใช้ชีวิต มองเรื่องทุกวันให้สนุกชวนคำ ทำใจสบายแต่อย่าเก็บมาทำลาย เพราะชีวิตสั้นไป ที่จะเป็นทุกข์
มาคุยกันเรื่องธรรมะใกล้ๆกันนะพวกเราไม่
โกโก้กลิ่นใหม่จากอินเฮิร์บเสิร์ฟร้อนเพื่อคุณ ชาปัญจะจากอินเฮิร์บเสิร์ฟร้อนเพื่อคุณ
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงอ่ามาทำอะไรที่นี่คะ
สวัสดีค่ะ พอดีจะให้บริษัทอะไรสักอย่างค่ะ ช่วยถ่ายรูปสินค้าให้หน่อย อุ้ยไม่ทราบว่าเป็นสินค้าประเภทไหนเหรอคะ หนูจะได้บอกท่านมหาได้อะค่ะ ก็เป็นพวกแบรนด์เนมที่ไม่ใช้แล้วอะค่ะ ก็เลยอยากให้ทางบริษัทอะค่ะ ช่วยถ่ายรูปสินค้าตัวนี้ให้ที
อ้าวแล้วทำไมคุณผู้
อุ้ย แม่ตกกระจายหมดแล้วไม่ยืนอะไรเงียบๆตรงนี้เนี่ย
อืม คนไม่ใช่ผี
โอ้ยตกใจแบบนี้โอ้โหหน้าหนูแบบว่าโบคายหมดเออแม่
หืม
หนูเพิ่งไปฉีดหน้ามามันมีโปรเสริมวิตามินหน้าแล้วก็แบบว่าแฟตฟดอะไรอย่างเงี้ยถูกมากดูหน้าหนูสิเนี่ย
อุ้ยจริงเหรออุ้ยเลิศสิ
จริงสิแม
ราคาเท่าไหร่
่ ราคาถูกมากสองสามพันเก้าสิบเก้าบาทก็มีนะแม่เดี๋ยวไปบอกหนูแล้วหนูพาไป
โอ้โหทำไมไม่ถูกอย่างนั้นล่ะ
ก็ถูกสิแม่ของเขาดีเนอะหนูรู้จักกับคนจีน
เหรอ
โอ้เราสั่งได้เลยว่าจะเอาตรงไหนตรงไหน
ไหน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 ดูซิ
ดูสิอ่ะดูอ่ะ
โอ้โหหนังหน้าเดิมเหมือนแม่ลีน่าจังว่ะนี่อ้ายฉีกของปลอมเข้าไปเหรอ
จึงไหมล่ะ แม่ ของปลอมอะไรนะแม่อย่าพูดนะของเขาดีจริงๆมันเพิ่งสองอาทิตย์สามอาทิตย์เลยแม่ก็เห็นผลอะไรอย่างงี้เขาบอกว่านี่ขนาดฉีดมาอีกสักพักหนึ่งนะแม่คนทักเลยอ้ำหรือเปล่า
อุ้ย เหรอ อีกหน่อย เหรออ้ำอึ้งไง
อ้ำพัชราภาค่ะ
แพร่เชื้อ
อืม
โรคนี่อีกหน่อยนะมันก็จะไหลเย้ยย้อยไปเป็นแบบรู้น่าเกลียดน่ากลัวเธอจะต้องไปชำแหละเจอหมอกระเป๋าหมอปลอมแน่เลย
ค่ะ อุ้ย หนูไม่ใช่แม่นะ หมอจริงหมอจริงคนนี้หนูรู้จัก
โอ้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 ฉันไม่เชื่อหรอกค่ะ
ฉีดแล้วหน้าจะเนียนกิบหลงติดต่อให้พิเศษหนูรู้จัก
เหรอ เอ้ ยเชื่อถือได้เหรอไม่ได้อืดนะ
เชื่อถือได้ รับอะไรดีคะ
เอ่อผมเอากาแฟดำเย็นแก้วหนึ่งครับ
จะจะจะเชิญนั่งที่โต๊ะก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะแม่ไม่เห็นผู้ชายคนนั้นไหมแม่คนนั้นที่เดินเข้าร้านนะ
หืม ทำไมล่ะ ทำไม
เขาเพิ่งออกจากคุกก็ติดคุกไปสิบสามสิบปีเลยนะแม่
โอ้ยฉันไม่คุ้นเลยอ่ะ
โอ้ยแถวบางกะปิแถวลาดพร้าวรู้จักเขาดีนะแม่แม่ไปอยู่ไหนมาข่าวเขาดังมาก
ฮะ สงสัยฉันติดผัวอยู่อ่ะก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรเขาเลย
แม่ระวังนะเดี๋ยวเที่ยวเดินไปนู่นนี่นั่นระวังเขาให้ดีนะแม่
ฮะ เหรอ
เออ
ทำไมฆ่าข่มขืนเหรอ
ระวังตัวให้ดีนะ ระวังให้ดีเลยนะ
จะจะจะฉันจะระวัง
เออกาแฟที่สั่งได้ยังครับ
อ๋อได้เลยค่ะค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่าอ่าฉันไปก่อนแล้วนะไม่เดี๋ยววันหลังมาเมาอยู่คนเดียวเขาไม่เอาแล้วไปแล้วอ้ายกลัวแล้วอ้ายกลับไปค่ะ
แม่อย่าเพิ่งตีแม่โอ้ย พระจะอยู่ให้กูอุ่นใจหน่อยก็ไม่ได้โอ้ย โอ้ยอะไรนะเนี่ยใส่อะไรแล้วเนี่ยโอ้ยรอแป๊บหนึ่งนะคะ อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยน้ำตาลเติมไปแล้วนี่อุ้ยเอาออกเอาออกอุ้ยเอาออกทำเราเติมใหม่สิ
ใกล้ได้ยังครับ
ได้แล้วค่ะอุ้ยอุ้ย
นานก็หายผ่านไปแล้วก็ผ่านมา ทะเลาะกัน หัวเราะกัน ร้องไห้กันมันคงเป็นธรรมดาของการใช้นานก็หายผ่านไปแล้วก็ผ่านมา ทะเลาะกัน หัวเราะกัน ร้องไห้กันมันคงเป็นธรรมดาของการใช้
รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
เครื่องดื่มกระชายจากอินเฮิร์บเสิร์ฟร้อนเพื่อคุณ
Fast Bicycle Enjoy your ride.
อืม ทำไมลูกจันไม่เปิดอ่านแชทเราเลยวะ
โอ้ยชาไทย เธอก็ปล่อยให้ลูกจันเขามีเวลาส่วนตัวเขาบ้างเหอะโอ้โห ตามจิตเจมเด็กเลย
แต่ว่าปกติทุกเช้าลูกจันต้องมาเปิดอ่านแล้วก็ตอบชาไทยนะ
ชาไทย วันนี้นะก็อาจจะเป็นวันหยุดของเขา เขาก็เลยไม่เปิดอ่านไลน์ของเธอก็ได้ เธอจะคิดมากทำไมโอ้ยกระต่ายตื่นตูมจริงเลย
หรือว่า
หืม
ไปมีหนุ่มที่ไต้หวันแล้วอ่ะ
โอ้ยเธอคิดมาก นี่ เธอเอา ยี่สิบสี่ plus Serum Facial Wash ไปใช้ซะ เชื่อฉัน ล้างหน้าแล้วก็ล้างความคิดบนสมองของเธอซะอะจะได้สดชื่น เลิกมโนค่ะ ไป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 ล้างหน้าให้สดชื่นซะ นั่งอมทุกข์อยู่นั่นแหละ
โอเค งั้นเดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนนะ
อืม
เผื่อสดชื่น
อืม อืม ทำตัวเป็นเด็กไปได้
<coughs>
ผมไม่ทักทายกันเลยฮะ
โอ้ยท่านมหาสวัสดีค่ะโอ้โหพอดีทำงานเพลินนะคะ
โอ้โห โอ้ทำงานเพลินโทรศัพท์เพลินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแล้วทุกคนไปได้หมดเนี่ยฮะ
ก็ชาไทยอะไปห้องน้ำเมื่อกี้เลยค่ะเพิ่งสวนกับท่านมหาไป
เอ้า
แล้วก็เจอูฟอยู่ร้านกาแฟข้างล่างเดี๋ยวตามขึ้นมาค่ะ
แล้วหมิวล่ะ
หืม พี่หมิวลาค่ะ
เอาลางานไม่บอกผมเลยนะ
ใช่อุ้ย
สงสัยต้องตัดเงินเดือนซะแล้ว
อุ้ยท่านมหาค่ะ ท่านมหารู้ไหมคะว่าเขาอะไลน์มาบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ยังไง อุ้ย
ท่านมหาหนูคิดว่าหนูอะควรที่จะตัดเงินเดือนท่านมหานะคะแล้วก็มาใส่เงินเดือน เพราะหนูรู้
<laughs> จริงๆด้วย อ๋อผมไม่ค่อยได้อ่านไลน์
เนาะ
ขอโทษ
อืมค่ะ คราวหลังก็อ่านไลน์บ้างนะคะ เฮ้ยเจ๊
เจ๊หนีอะไรมา
หนีคดี
เฮ้อ
หนีผัว
ฮะ
อุ้ยไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
อะไรเจ๊
โอ้
แล้ว
โอ้
หนีอะไรมา
หนีคนติดคุกมา
เฮ้อนี่คนติดคุกใครติดคุกอะไร
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อุ้ยเจ๊กระต่ายตื่นตูมไปได้เขาไม่ได้มาออฟฟิศเราสักหน่อยเนี่ยไม่เห็นมีใครเลยมีแต่ท่านมหาเนี่ยยืนหัวโด
เมื่อกี้ฉันไปร้านกาแฟ
โอ้
นางบัดจ่างมันเล่าให้ฟังว่าอีผู้ชายคนเนี้ยมันติดคุกมันเพิ่งออกมามันมีคดีมากมายน่ากลัวมากๆเลยเจ๊ก็เลยกลัวเจ๊ก็เลยวิ่งหนีมานี่แหละ
โอ้ย เขายังไม่เห็นเขาเล่าให้ฟัง
อืมเขาเล่าให้ฟัง
เออ
เรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออร้อน
ยายบ้าจ่างเนี่ยชอบแต่งเรื่องอยู่
โอ้จริงๆเนาะ เจ๊ก็ทำเป็นนางกระต่ายตื่นตูมไปได้อีกคนโอ้จริงๆด้วย
ร้อนรนเหมือนว่าโดนข่มขืนมา
เออ
เพราะหล่อก็ยอมแหละ
เจ๊เดี๋ยวใครจะข่มขืนเจ๊ก่อนเจ๊ดูสภาพเจ๊ด้วย
คนติดคุกใครเยอะแยะ กลัวทำไมเนาะ
เออเออเออ
ก็หายผ่านไปแล้วก็ผ่านมา ทะเลาะกัน หัวเราะกัน ร้องไห้กันมันคงเป็น ธรรมดา ของการใช้ชีวิตมองเรื่องทุกวันให้สนุกชวนคำทำใจสบายแต่อย่าเก็บมาทำลาย เพราะ มันก็หายผ่านไปแล้วก็ผ่านมา ทะเลาะกัน หัวเราะกัน ร้องไห้กันมันคงเป็นธรรมดา ของการใช้
ทเวนตี้โฟร์ Plus Serum Facial Wash มิติใหม่เพื่อผิวคุณ
ทเวนตี้โฟร์ Plus Sunscreen มิติใหม่เพื่อผิวคุณ
เงินเดือนเข้าหรือยังเดือนเดือนเนี้ย
อ่า
เออเงินเดือนเข้าหรือยัง
โอ้
โอ้ต้น
ท่านมาหาเงินเดือนเนี่ย
อ้ายนั่นยังไง
ต้นเดือน
อ๋อเจ๊ไปชี้เขาทำไมเนี่ยมารยาทไม่ดีเลย
เออ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรครับผม
เออผมมาสมัครงานครับพอจะมีตำแหน่งไหนว่างให้ผมทำไหมครับ
แล้วคุณอยากได้ทำตำแหน่งไหนครับ
ตำแหน่งไหนก็ได้ครับผมทำได้หมดทุกอย่างเลยครับ
ใช่เลยครับ บริษัทเราคือบริษัททำทุกอย่าง คุณเหมาะกับบริษัทเรามากครับ
อุ้ย ท่านมาหา ไม่คิดจะสอบถามประวัติสักนิดเลยเหรอ ก็รับเขาเลยเร็วไปไหม
หุยเจ๊ไม่เป็นไรหรอกเราจะได้มีคนมาช่วยงานไง
นี่นี่นี่ฉันรู้แกคิดอะไรนะเออ
ครับแล้วอยากได้ตำแหน่งอะไรครับ
เอ่อตำแหน่งอะไรก็ได้ครับผมทำได้ทุกอย่างเลยครับ
เอ้า เหมาะเลยครับเพราะบริษัทเราคือบริษัททำทุกอย่าง คุณนี่เหมาะกับบริษัทเรามากงั้นผมรับคุณเข้าทำงานเลยครับ
เอ่อ
ฮะ
แล้ว ไม่ไม่สัมภาษณ์ผมก่อนเหรอครับ
ก็นี่ไงครับเมื่อกี้ผมสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วผมสัมภาษณ์คุณเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ครับ
อามามาหาคะไม่คิดจะสอบถามประวัติเขาเลยเหรอเอะอะก็รับเอะอะก็รับ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับเขาดูเป็นมิตรดีออกเลยครับก็ดูน่ารักดีฮะ
อืม
ใช่ค่ะเจ๊เนี่ยเขาดูเป็นมิตรดูสิยิ้มแล้วน่ารักมากเลยอ่ะ
รู้แล้วแกคิดอะไรนางนี่โอ้จริงๆเลย
งั้นก็เริ่มงานวันนี้เลยครับผม
วันนี้เลยเหรอครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย พี่อาร์ดี้
ชาไทย
ใช่ครับ
เป็นไงสบายดีไม่เจอตั้งนาน
สบายดีครับพี่พี่ออกจากคุกเมื่อไหร่นี่ครับ
ฮะออกจากคุก
ใช่ครับอุ้ยพี่พี่บอกผมเลยเนี่ยโหมาจะได้แบบไปรับ
นี่แหละสิ่งที่เจ๊อยากจะสื่อถึงพวกเราไง
เจ๊มาก่อน
โอ้ยขู่มากเลยถ้าไม่เจ้าเธอเอาหน้าออกตาเขาเลยนางนี่
เออทุกคนครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เออพี่เคยเข้าคุกมาก่อนเหรอคะ
ใช่ครับ
เออพี่เข้าคุกคดีอะไรอะคะ
โดนคดี ปล้น ชิงทรัพย์ แล้วก็ฆ่าครับ
อ้าวสปอยไปหลบหลังท่านมหาทำไมเนี่ยกลัวอะไร
ก็สปอยกลัวพี่เขาเลยคะถึงเขาจะหล่อบาดใจอะแต่ว่าเขาดูโหดมากเลยอะค่ะน่ากลัว
เจ๊เจ๊ก็กลัวนะคะกลัวกลัวจะถูกฆ่าข่มขืนยังไงเว้นก็เธอแก่ไม่คนนะคะ
ช่วยด้วยค่ะท่านมหา
ทุกคน ไปกันใหญ่แล้วนะผมดูแล้วคุณอาร์ตี้ก็ยังไม่ทำอะไรพวกเราเลยนะก็อย่าเพิ่งตื่นตูมสิ
โอ้ยแต่ว่าเขาเคยฆ่าคนมาก่อนนะคะแล้วเขาก็ชิงทรัพย์ด้วยอ่ะน่ากลัวมากเลยสปอยอ่ะไม่มีอะไรให้เขาชิงทรัพย์หรอกนะคะแต่สปอยก็กลัวอยู่ดี
โอ้ยเจ๊ก็กลัวด้วยอ่ะเจ๊กลัวเขาจะข่มขืนฆ่าชิงสร้อย เว้นกระเทยแก่ไว้คนนะอาร์ตี้ คนแบบนี้ต้องไม่มีที่ยืนในสังคม
มาหาครับ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับเพราะคืนอยู่ที่นี่ไปน่าจะไม่มีใครต้อนรับผมครับ ไปแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งไปครับเดี๋ยวผมเคลียร์กับคนในบริษัทก่อนก่อนดีกว่าครับ
ครับ
สปอยแล้วก็เจ๊อุ๊บ
ค่ะ
คุณอาร์ตี้เขาเคยผิดพลาดมาแล้วแล้วก็ตอนนี้เขาได้รับโทษอย่างสาสมแล้วและคิดว่าเขาคงกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วอ่ะคุณสองคนควรให้โอกาสเขาบ้าง นะแล้วก็ให้เขามีที่ยืนในสังคมบ้างอย่าคือให้มองเขาเป็นคนปกติเหมือนคนอื่นทั่วไป แล้วคุณอาร์ตี้ก็เช่นเดียวกันครับ ครับคุณก็อดีตที่ผ่านมาก็ลืมบ้างนะ move on ออกมาบ้าง แล้วคุณก็เริ่มต้นใหม่ผมมั่นใจว่าคุณไม่เป็นคนอย่างนั้นละคุณอย่าไปยึดติดกับตรงนั้นแล้วก็คุณให้ควรให้โอกาสตัวเองด้วยนะ นะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ในสิ่งที่ดีๆนะครับ แล้วคุณสองคนก็จะให้โอกาสเขาด้วย ก็จะดีครับ
ว่าไงสปอย โอเคไหม
ขอโทษนะคะพี่อาร์ตี้สุดหล่อของหนู
อืมของหนู
อืมตอนแรกอะหนูกลัวจริงๆค่ะ
อืม
แบบหนูไม่รู้ไงเพราะว่าพอเห็นว่าพี่ออกจากคุกมาหนูก็ กลัวว่าพี่จะทำเหมือนเดิมอีกอะค่ะ
อ่าอ่าอ่าพอพอแล้วเจ๊ต้องขอโทษอาร์ตี้ด้วยนะอ่ะเจ๊มีห้องว่างไปพักห้องเจ๊ได้นะคะ
ดีแล้ว
ของหนูค่ะเจ๊
ยี่ตบหน้าแหกหาแดกไม่เจ็ดวันเลยมึง
พี่ครับว่าแต่สร้อยก็เส้นใหญ่นะ
อ้าว
คุณอย่ายุสิ
ไอ้นี่ชี้โพงให้กันล่อนะอีชาไทยโอ้ไม่ปกป้องฉันเลยนะมึงอีนี่จริงๆเออ
เขากลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วเขากำลังปรับ เออ อันนี้เสียงสั่นจริงเหมือนกลัวจริง
อ่ะ
หยอกครับหยอกฟังฟังพี่เขาก่อนครับ
อ่ะฉันยอมแล้วของผมหมู
ก็ก็จะขอบคุณทุกคนนะครับผม
ฟัง
ครับ
ก็เดี๋ยวเราก็ค่อยๆปรับตัวกันไป
ครับ
ถึงหน้าตาผมจะดูโฟคิงแต่หัวใจผมโฟอีฟนะครับ
ครับ โอ
นั่นไง
้
เจ๊จะรอค่ะเจ๊จะปรับสภาพผิวก้นผิวหน้าผิวหนังค่ะ
อะไรเจ๊บอกว่าของหนูไง
เบื่อสองคนเนี่ยเมื่อกี้ยังเสียงสั่นอยู่เลยตอนนี้อย่างนี้ละ
หลังหน้าเป็นปลากระดีในน้ำเลยเนาะ โอ้ตายโจรปล้นใจฉันฉันอยากมีผัวโจรวะ
ดีใจได้ทำงานกับคนหล่อ
ผู้ใหญ่ไม่ใช่ถูกเสมอไปผู้ใหญ่ไม่ใช่เก่งเสมอไปความคิดดีๆทฤษฎีดีๆในยุคยุคหนึ่ง แต่อาจจะใช้ไม่ได้ณยุคยุคหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันอดีตที่เลวร้ายของใครหลายๆคนอาจจะมันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายณปัจจุบันก็ได้การให้โอกาสคนที่สำคัญนะยิ่งคนที่ถ้าเกิดว่าคนที่ผ่านคุกผ่านตารางต้องคดีมาเนี่ยทุกคนตัดสินเขาตั้งแต่เข้าคุกแล้วจริงๆเขาตัดสินเข้าคุกแล้วนะแต่ออกมาเนี่ยสิ่งที่อยู่ตรงนั้น อาจจะเป็นอดีตของเขา สิ่งที่ปัจจุบันต่างหากที่เขาเป็นคนดีหรือยังเขากลับตัวกลับใจหรือยังนี่เนี่ยสิ่งที่เราควรจะมองให้ชัดงั้นวันนี้เราระวังคนเหล่านี้ได้คนที่ต้องคดีระวังได้แต่ก็ควรไม่ระแวงและควรจะให้โอกาสคนน้ำเปลี่ยนใจปลาน้ำสุราเปลี่ยนใจคนน้ำเปลี่ยนใจปลาการเวลามันเปลี่ยนนิสัยคนได้ยิ่งคนเราถ้าเกิดสังเกตไหมว่าคนเราเกิดมาเนี่ยคนที่เกิดเป็นคนเกิดมาโดยพื้นฐานแห่งการทำบุญกุศลมาเยอะนะแสดงว่าทุกคนเป็นคนดีทุกคนมีพื้นฐานความความดีแต่แค่ว่าสิ่งแวดล้อมหล่อหลอมความภาวะบีบบังคับหล่อหลอมให้เขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เหมือนนักโทษบางคนอาจจะมีภาวะบีบบังคับให้เขาทำเช่นนั้นไม่ได้เกิดจากนิสัยสันดานเขาแต่ประการใดเหมือนละครเหมือนซิทคอมตอนเมื่อกี้การให้โอกาสคนสำคัญนะบางคนสำนึกผิดจริงๆบางคนดีกว่าคนที่อยู่ข้างนอกอีกเพราะทำไมเขาไปรับชดใช้กรรมละเขาถูกตัดสินละเขาติดคุกละและเขาได้รับกรรมที่เขาก่อมาในอดีตและผ่านมาแล้วปัจจุบันเขากำลังจะก่อความดีแต่คนดีๆอย่างเรากลับมาให้เขาก่อความดีแสดงคุณบีบให้เขาเป็นคนเลว งั้นอย่าเป็นเช่นนั้นเลยเปิดโอกาสของกันและกันระวังแต่อย่าระแวงให้โอกาสคนอื่นบ้างเพราะคนทุกคนมีพื้นฐานความดีมาทั้งนั้นแต่ถ้าเกิดต้องการสินค้าดีๆต้องการเรื่องราวดีๆก็อย่าลืม ไลน์ แอท ทีวีพูล เราก็มีสินค้าดีๆมีเรื่องราวดีมอบให้ท่านแน่นอนสวัสดีครับ
ยกยกมือ
ลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ว
ยกมือนี่รู้เลย ยกมือนี่รู้เลยเออ
เจริญรูเจริญรู
เอ๊ยยังไงนะ
เออ
ผมลืมครับ
โรเซ่เบอร์รี่อ่า ทำไมอินเฮิร์บกาแฟ
ฮัลโหล ว่าไงที่รัก ตอนนี้เลยเหรอ เออได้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  โอเค เออ <laughs> คือทุกคนครับผม
ครับ
ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีว่าอาการป่วยของเมียผมกำเริบอะครับ
ครับ เออ
เดี๋ยวผมขอ ฝากงานไว้ให้ทุกคนเคลียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาฝาก เอาเอาเอาฝากแล้ว
ขอบคุณนะครับ
เอาไปอย่างไวด้วย เอาเอางานคืนไป
ที่รักคะที่รักขา
โอ้ยเจ๊ไม่ไหวแล้ว
ฮะ
เจ๊หนูก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
อุ้ย
อืม
นี่ เราต้องมาทำทำงานให้พี่อาร์ตี้ทุกวันอย่างนี้เหรอหนูไม่ไหวนะเนี่ยถ้าเขาไม่มีเมียหนูยังเต็มใจทำให้อยู่แต่ตอนนี้เขามีเมียไง
อืม อืม อืม
หนูไม่มีอารมณ์ทำให้แล้วนะ
เขาห่วงเมียเมียเขาไม่สบายโอ้ยพวกคุณ
ลุกขึ้นมาในวันใหม่ อยู่ในโลกใบเดิมกับคนมากมาย มีสุขมีทุกข์อยู่ไม่นานก็หาย ผ่านไปแล้วก็ผ่านมา ทะเลาะกัน หัวเราะกัน ร้องไห้กัน มันคงเป็นธรรมดาของการใช้ชีวิต มองเรื่องทุกวันให้สนุกชวนคำ ทำใจสบายแต่อย่าเก็บมาทำลาย เพราะชีวิตสั้นไป ที่จะเป็นทุกข์ ยิ้มให้เธอทุก